งานสาย Data ครับผมมีอะไรบ้างเลือกทางไหนดี หลายคนครับอยากเข้ามาทำงานสาย Data เนาะแต่ก็ค่อนข้างที่จะสับสนเนาะ confuse หลาย ๆ อย่างก็จะไปทางไหนดีใช่ไหมจริง ๆ แล้วมันมีแบบ 4ตำแหน่งอะผมยกมา 4ตำแหน่งหลักๆที่เคยเห็นผ่านตา แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ popular นะ1ครับ Data Analyst ครับผมเน้นการวิเคราะห์ข้อมูลทำรายงานทำ dashboard เพื่อหาคำตอบให้กับธุรกิจ 2 ครับผม Data Engineer เขาคือคนสร้างระบบครับเก็บย้ายแปลงข้อมูลเหมือนเป็นช่างปูถนนให้คนอื่นได้ขับรถได้อย่างสะดวกสบายครับผม3ครับผม Data Scientist ใช้ Machine Learning ครับแล้วก็ Stat แบบขั้น Advanced เนาะเพื่อสร้างโมเดลทำ Prediction ทำนายอนาคตต่างแล้วก็ 4 ครับผมเป็น BI Developer คนคนนี้คือคนที่เชี่ยวชาญด้านการใช้ Business Intelligence Tool อย่างการทำ dashboard ออกแบบ dashboard ต่างๆเนี่ยแล้วก็ระบบรายงานให้กับคนที่เป็น Exclusive Member ใช้อย่างผู้บริหาร Director ที่เรารู้จักกันดี แต่ละสายนะครับผมที่ผมพูดไป 4 สายเนี่ยเนาะก็จะมีบทบาทที่ต่างกัน ถ้าอยากเริ่มต้นก็แนะนำให้ลองเรียนพวก SQL Excel แล้วก็การ Communicate Insight ก่อน แล้วค่อยหาทางที่ใช่สำหรับตัวเองครับผม อยากได้คอนเทนต์สาย Data แบบเข้าใจได้ง่ายๆครับ กดถูกใจวิดีโอนี้เอาไว้แล้วกดติดตามเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะ